ที่ภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่มีประชาชนและเยาวชนรวมตัวกันบริเวณหลังศาลากลางจังหวัดเพื่อจัดกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าด่วนนครพิงค์เชียงใหม่ไล่ประยุทธ์ครับโดยมีการเคลื่อนขบวนรถหลายร้อยคันเข้าตัวเมืองวนรอบเมืองเชียงใหม่จากนั้นก็ไปที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์พร้อมกับเปิดปราศัยเน้นความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบปัญหาโควิดและการไม่มีวัคซีนจนทำให้มีผู้ติดเชื้อป่วยและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจึงต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับคาดว่าจะยุติภายในเวลา 20 นาฬิกาโดยมีกำลังตำรวจดูแลความเรียบร้อยอย่างใกล้ชิดครับ มาต่อกันที่ภาคอีสานนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีครับมีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอุดรขออภัยครับอุบลปลดแอกนำรถยนต์ออกมาวิ่งไปตามหน่วยงานราชการในจังหวัดครับอาทิบ้านพักของผู้ว่าราชการจังหวัดสถานีตำรวจสำนักงานอัยการและศาลจังหวัดโดยแต่ละจุดจะบีบแตร3ครั้งเพื่อส่งสัญญาณขอให้ยกเลิกการจัดงานแห่เทียนพรรษาจัดหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิด -19 อย่างเพียงพอจากนั้นก็ไปรวมตัวกันที่สวนสาธารณะห้วยม่วงเรียกร้องให้รีบจัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด
ก็จะจัดกิจกรรมคาร์ม็อบนะครับ เรียกร้องให้นะครับ
-19 มาให้กับประชาชนอย่างเพียงพอนะครับ
เนื่องด้วยจะทุกคนอยู่ไม่ได้ครับ
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีครับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคนอุดรจะไม่ทนทยอยรวมตัวกันที่บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นผู้ชุมนุมก็เคลื่อนขบวนรถไปตามเส้นทางหลักในเขตเทศบาลนครอุดรธานีบีบแตรแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมทั้งเรียกร้องให้มีการกระจายวัคซีนป้องกันโควิด
กระทบไปทุกอย่าง
-19 ให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมครับ